ก็กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาในมาดใหม่นะคะ จริงๆแล้ว มีอยากพูดมากกว่านะแต่ก็บอกว่าวันนี้ให้ให้ร้องเพลงแล้วกันนะคะ เราก็เลยเราสองคนก็พยายามเลือกนะคะเพลงที่จะเข้ากับตัวเราสองคน หรือสิ่งที่เรามุ่งมั่นทำอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งเราก็เลยได้เลือกได้เพลงความไม่เป็นธรรมนะคะ แต่งโดยคุณอดิศรนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราได้ยินเพลงนี้เนี่ยจะร้องโดยคุณมุกเมธานีนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้เนี่ยพี่น้องก็ได้จะได้ฟังเสียงอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานนะคะ ซึ่งอาจจะแบบเพราะกว่าไม่ไม่นะคะอาจจะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็ลองฟังดูนะคะ ก็ ต้องบอกว่าฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะก็ เพลงที่เลือกมาร้องเนี่ยนะคะเพราะว่าเราก็ดำรงอยู่ในความไม่เป็นธรรมนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะสามสิบห้าปีจากหกตุลาถ้าเราไม่นับรวมสิบสี่ตุลาด้วยนะคะ สังคมไทยประชาชนไทยก็ถูกเหยียบย่ำนะย่ำยีนะไม่เคยได้รับความเป็นธรรมนะคะ ครั้งนี้ในการสลายการชุมนุม จากเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสามนะคะคนเสื้อแดงก็จะ ไปเรียกร้องความเป็นธรรมถึงในระดับนานาชาตินะคะนะเราจะทำให้ความเป็นธรรมเกิดขึ้น นะคะแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่เราจะมาตอกย้ำว่าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมและตราบใดที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราไม่เลิกต่อสู้แน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวฟังเพลงความไม่เป็นธรรมค่ะ ความ เป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรมสังคมอยู่ได้อย่างไร เมื่อตราชู อ่อนไหว และแกว่งไกว โอ้หนอเมืองไทย ใหญ่ไม่มีคนเห็น ขาว เป็นดำ ยุติธรรม มากมายหลายเหตุให้เห็น ใช้ตราชู ประหัตประหารก่อเวร ประชาลำเค็ญ เพราะไรเกณฑ์กติกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดัง ฟ้าฟ้าไรดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความ เป็นธรรม ต้องเป็นธรรม จะทำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ชาติของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ก็กี่ครั้งกี่หนนะคะที่เราต้องทนเห็นความอยุติธรรมในสังคมไทยนะคะ เราก็คงจะไม่ทนให้ไทยเหยียบย่ำอีกต่อไป เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดัง ฟ้าฟ้าไรดวงดารา อาณา มืดทั่วทั่วไทย ความเป็นธรรม ต้องเป็นธรรม ทำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ชาติของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
ก็กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาในมาดใหม่นะคะ จริงๆแล้ว มีอยากพูดมากกว่านะแต่เขาบอกว่าวันนี้ให้ให้ร้องเพลงแล้วกันนะคะ เราก็เลยเราสองคนก็พยายามเลือกนะคะ เพลงที่จะเข้ากับตัวเราสองคน หรือสิ่งที่เรามุ่งมั่นทำอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งเราก็เลยได้เลือกได้เพลงความไม่เป็นธรรมนะคะ แต่งโดยคุณอดิศรนะคะ แล้วก็โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราได้ยินเพลงนี้เนี่ยจะร้องโดยคุณมุกเมธานีนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้เนี่ยพี่น้องก็ได้จะได้ฟังเสียงอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานนะคะ ซึ่งอาจจะแบบเพราะกว่าไม่ไม่อะคะอาจจะ <laughs> <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็ลองฟังดูนะคะก็ ต้องบอกว่าฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะก็ เพลงที่เลือกมาร้องเนี่ยนะคะเพราะว่าเราก็ดำรงอยู่ในความไม่เป็นธรรมนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะสามสิบห้าปีจากหกตุลาถ้าเราไม่นับรวมสิบสี่ตุลาด้วยนะคะ สังคมไทยประชาชนไทยก็ถูกเหยียบย่ำนะย่ำยีนะไม่เคยได้รับความเป็นธรรมนะคะ ครั้งนี้ในการสลายการชุมนุม จากเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสามนะคะคนเสื้อแดงก็จะ ไปเรียกร้องความเป็นธรรมถึงในระดับนานาชาตินะคะนะเราจะทำให้ความเป็นธรรมเกิดขึ้น นะคะแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่เราจะมาตอกย้ำว่าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมและตราบใดที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเราไม่เลิกต่อสู้แน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวฟังเพลงความไม่เป็นธรรมค่ะ
One, two.